ความรุนแรงที่เกิดขึ้นจาก การใช้อำนาจ การใช้กฎหมายพิเศษที่เราใช้ว่ากฎหมายพิเศษ เพราะ ในกฎหมาย มีระบุให้อำนาจกับเจ้าหน้าที่ มากกว่าการใช้กฎหมายอาญาปกติ ขาดกระบวนการ ตรวจสอบ ขาดกระบวนการ ตรวจทานจาก หน่วยงานอื่น เช่น ไม่ต้องไปร้องขอต่อศาลเพื่อขอออกหมาย ไม่ต้องให้มีหน่วยงานอื่นเข้าร่วมในการปฏิบัติการใดๆ ใช้อำนาจของเจ้าหน้าที่ไปเอาตัวไปโดยที่ไม่ต้องบอกว่าพาไปไหนอย่างไร กระบวนการ ซักถาม ไม่ต้องมีทนายความร่วมในการซักถาม ร่วมในการสอบสวน ทั้งที่เจตนาก็คือเป็นการให้ได้มาซึ่งข้อมูล